สวัสดีครับ ผม MU สมายคาร์วันนี้ผมมีรถขนาดกลางนะครับ นอกกระแสสักหนึ่งคันมาแนะนำให้รู้จักนั่นก็คือ Nissan Sylfy นั่นเองนะครับ คู่ปรับของเขาก็ได้แก่พวก Honda Civic นะครับ Toyota Altis นะครับ ก็จะเป็นรถขนาดกลาง อยากรู้ว่า Nissan Sylfy เนี่ยมันมีอะไรดีตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง เริ่มต้นกันจากภายในเลยนะครับ เท่าที่สังเกตอันดับแรกเลยพวงมาลัยเนี่ยก็คือมี Airbag นะครับ สามารถ control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย แล้วก็สั่งการบลูทูธเนี่ยการรับสายโทรศัพท์ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ ประกอบกับมีMID Multi Information Display เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเลือกตรงนี้เพื่อดูในเรื่องของการประมวลผลต่างๆ ที่หน้าจอตรงกลางได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Airbag ไม่ได้มีแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ ก็จะมีทางฝั่งคนนั่งให้อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นมาดูที่คอนโซลกลางครับ สังเกตไหมครับว่าคอนโซลกลางเนี่ยจะดีไซน์แบบเรียบ แล้วก็ลาดลงมากระชับนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับระยะแขนเนี่ยมันก็คือจะพอดีของระยะแขนที่เรานั่งในการปรับพอดีนะครับ แล้วก็เลี้ยวมามองดูครับ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนด้วย ตรงนี้จะเป็นพักแขนนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนขาสั้นก็ปรับให้ตัวพักแขนมาด้านหน้าได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนขายาวก็อาจจะสไลด์ลงหลังไปแบบนี้นะครับ เพื่อที่พักแขนได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเกียร์การทำงานนะครับ เกียร์ก็จะเป็นลักษณะเกียร์เดินตรงปกติใช้ปุ่มกดแบบนี้อยู่ด้านหน้านะครับ เวลาถ้าเข้าเกียร์ถอยปั๊บ ด้านหลังกล้องที่ช่วยเราในการถอยจอดก็จะทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย มีตัวเกียร์ L ด้วยเป็นเกียร์ low ใช้สำหรับขึ้นหรือลงทางลาดชันนะครับ ซึ่งจะวิ่งในเกียร์ต่ำเวลาที่เราลงทางลาดชันเกียร์มันจะได้ไม่เปลี่ยนไปสูงๆทำให้ความเร็วรถมันมากขึ้นทำให้เราต้องเหยียบเบรกเยอะขึ้นนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยใช้เกียร์ต่ำในการขึ้นเขาลงเขาทางชันเนี่ยก็จะช่วย ลดภาระของการเบรกของเราได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ P เนี่ยแล้วเราดับรถไปนะครับปุ๊บ เวลาถ้าเราจะต้องปลดเกียร์ว่างเนี่ยมันจะปลดไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นกุญแจในระบบที่กดสตาร์ทด้วยเราจะทำยังไงดี เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนคันเกียร์ลงมาได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆ แค่เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่เกียร์ N แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ส่วนเรื่องของการสตาร์ทเนี่ยมันก็จะมีการกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มสตาร์ทได้เลย แต่ก่อนสตาร์ททุกครั้งจะต้องทำการเหยียบเบรกให้สนิทนะครับ ถึงจะสตาร์ทได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เหยียบเบรกนะครับ เราจะกดสตาร์ท ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันกดสตาร์ทแล้วเป็นยังไงนะครับ มันจะไม่ติด แต่ถ้าเราเหยียบเบรกปั๊บแล้วเรากดสตาร์ท มันก็จะสตาร์ทติดได้ตามปกติแบบนี้เลย นะครับ โอเค ส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็ดูง่ายนะครับ ด้านซ้ายเป็นวัดรอบ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของความเร็ว แล้วก็ตรงกลางเป็นเรื่องของระยะทาง ซึ่ง ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็น Multi Information Display ก็คือจะโชว์ตรงหน้าจอนั้นนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่า จะดูอะไรเกี่ยวกับมัน ถ้าเราจะดูเรื่อง Average กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยหมายถึงว่ารถคันนี้ใช้งานมาความเร็วที่ใช้เฉลี่ยเนี่ยก็คือ 34 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะรวบรวมเวลาสะสม ทั้งหมดกับระยะทางที่เราใช้ความเร็วนะครับ มาเฉลี่ยกันนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของรถเดิมใช้รถเนี่ยไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วมากมายนักนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับเอเวอเรสต์ก็ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับที่เขาเก็บค่าเฉลี่ยของรถคันนี้มานะครับ ส่วนแอร์นะครับจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งโหมดในการปรับเนี่ยจะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกคือ 2 ข้างเนี่ย ทั้งด้านซ้ายนะครับ และด้านขวาเนี่ย แอร์ตรงเนี้ยให้ทำงานเป็นอุณหภูมิเดียวกัน เวลาเราลดเห็นไหมครับว่าตัวเลขมันจะลดทั้งสองด้านเลย เวลาเพิ่มก็จะเพิ่มทั้งสองด้านเช่นกัน ไปในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ แต่เมื่อไหร่ครับที่แฟนเราหรือว่าพ่อแม่หรือว่าญาติเรานะครับ รู้สึกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันหนาวเกินไปละอยากจะให้มันร้อนขึ้นสักหน่อยเขาไปปรับตรงนี้ เห็นไหมฮะ พอเขาไปปรับฝั่งเขานะครับ ในฝั่งคนนั่งเนี่ย มันสามารถที่จะแยกได้ตัว Dual เนี่ยไฟมันจะโชว์ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้มันจะแยกกันแล้ว สังเกตไหมครับว่าฝั่งที่คนขับปรับเมื่อกี้เนี่ยมันยังคงอุณหภูมิเดิมอยู่ แต่ฝั่งคนนั่งเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายดีแล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบอากาศความเย็นเท่ากันนะครับ ก็แยกกันไปได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ากด auto เนี่ยมันก็จะช่วยเร่งความเย็น สังเกตไหมฮะตัวนี้มันจะเร่งขึ้น ถ้าความเย็นในรถเนี่ยไม่ถึงอุณหภูมิ 22 องศาเนี่ยเขาก็จะเร่งขึ้นอัตโนมัติตรงนี้เลย นะครับ ซึ่งก็สะดวกดีถ้าเราเซตอุณหภูมิไว้มันก็ทำงานอัตโนมัติ ส่วนไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังพวกนี้ก็มีให้มาครบ นะครับ ตรงนี้ก็ทำงานง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลกลาง สำหรับผมผมจะติว่ามันเล็กไปสักนิดนึงนะครับ ในการที่จะวางแก้วนะครับ ก็เก็บได้แค่แก้วจริงๆ วางอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนถ้ามี สิ่งของอย่างอื่นอยากจะวางก็จะมีร่องเล็กๆนี้อาจจะวางเศษเหรียญได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่เพิ่ม ความอเนกประสงค์แล้วก็ใช้สอยได้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนของคนขับยังไม่หมดนะครับ คนขับเนี่ยก็จะมีระบบในเรื่องของการปรับและพับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ถ้าเกิดว่าพับป้าบ มันก็สามารถที่จะพับด้วยไฟฟ้าได้เลยทั้งสองด้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะปรับออกเราก็แค่กดมันก็จะกางออกนะครับ ซึ่งคำว่า auto เนี่ย ถ้าเราเซตไว้คำว่า auto เวลาเราล็อกรถนะครับ กระจกมองข้างก็จะพับอัตโนมัติให้ด้วย อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ ส่วน central lock กับกระจกไฟฟ้า4บานเนี่ยก็ใช้งานง่าย เหมือนรถทั่วๆไปตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก็จะไม่สับสนแน่นอนครับ ส่วนต่อมานะครับ ด้านใต้ยังไม่หมดก็ยาวกันมาเลยครับ เปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเปิดตรงที่ด้านขวาใต้พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการปรับระดับไฟหน้านะครับ เวลาที่ด้านท้ายเราบรรทุกเยอะหรือคนนั่งเยอะๆเนี่ย บางทีหน้ารถมันเชิดเนี่ยนิดๆหน่อยๆ แต่เวลาเราวิ่งทางไกลไฟอาจจะไปรบกวนสายตาชาวบ้านเขา สามารถที่จะปรับให้ระดับไฟเนี่ยมันลดลงต่ำได้นะครับ เพื่อให้มาส่องกับพื้นถนน เพราะบางทีไฟเราไม่ได้ส่องกับพื้นถนน มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า มองทางไม่ค่อยเห็นนะ ในส่วนของการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ใต้ลงมาอีกนะครับ ก็คืออยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ แต่จะอยู่ด้านใต้เลยของคอนโซลหน้านะครับ แล้วก็เปิดได้ทั้งฝากระโปรงหน้าแล้วก็ถังน้ำมัน ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะใช้ความเคยชินกับมันสักนิดนึงนะครับ เพราะมันอยู่คู่กันบางครั้งก็อาจจะเปิดผิดเปิดถูกบ้างนะครับ แต่ถ้าเราสร้างความเคยชินสักพักหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะ ต่อมาครับเมื่อมาดูในช่องเก็บของตรงคอนโซลกลางนะครับ ที่เราเท้าแขนเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเราเปิดขึ้นมาดูนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีพอร์ตของ USB อยู่ เผื่อถ้าเราอยากจะเสียบ USB นะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้ หรือจะฟังเพลงจากตัว USB ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็คือเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน คอนโซลตัวนี้ก็จะมี เลื่อนแขนได้ตามปกติที่เมื่อสักครู่บอกไปนะครับ ส่วนของที่เก็บของนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าลึกมโหฬารมหาศาลมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถวางของได้2ชั้นด้วย เวลาที่เก็บของก็เก็บได้เป็นระเบียบดี แล้วก็จุได้เยอะด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการวางแก้วน้ำนะครับ ด้านข้างประตูก็ยังสามารถทำได้นะครับ แล้วก็มือที่เราใช้เหนี่ยวประตูเวลาปิดประตูเนี่ยก็วางของได้เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ในส่วนทั้งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ฝั่งคนขับก็สามารถวางกุญแจเงี้ยได้นะครับ แล้วก็วางในส่วนของขวดน้ำแก้วน้ำจุกจิกที่ข้างประตูได้อีกนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวม่านบังแดดเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟในตัวนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วส่วนของคนขับก็จะมีไฟส่องหน้าให้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าให้รายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ ครับตรงกลางก็จะมีไฟส่องแผนที่ให้นะครับ แยกซ้ายขวา ลักษณะของไฟเนี่ยลำแสงเนี่ยคล้ายๆกับไฟที่ส่องบนเครื่องบินนะครับ ให้แสงที่สว่างดี แล้วก็มีความนุ่มนวลด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะเก็บแว่นกันแดดตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับ ถือว่ารายละเอียดของการขับขี่ความสะดวกสบายตอนหน้าเนี่ยเขาก็จัดเต็มมาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ทีนี้มาลองฟังในส่วนของเครื่องเสียงกันดูบ้างครับ ว่าเครื่องเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองดูครับว่าเสียงเป็นไงบ้าง
ฉันทำอยากให้รู้ไงเพียงแค่เธอเข้าใจบ้างไหม พอ ฉันไม่สนใจ ไม่เอาแล้วก็พอกันที ที่ให้เธอ มันมากมายแต่สุดท้าย
เครื่องเสียงให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับ มี tweeter ที่ด้านคู่หน้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีในรถยนต์ระดับนี้เลยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับออปชันเจ้า Sylphy คันนี้ ผมว่าเรื่องของความหรูหราหรือการดีไซน์เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ที่สำคัญคือเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยผมว่าเขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับพูดง่ายๆเอาไปใช้เนี่ยสะดวกมากๆในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจัดมาให้ถือว่าลงตัวเลย ไปเดี๋ยวผมไปทดลองขับให้ดูดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสัมผัสแรกเนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างเบามากๆนะครับ นี่เป็นข้อเด่นของเจ้า Nissan Sylphy เลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็น rack power ไฟฟ้านะครับ จะทำให้การควบคุมเนี่ยเบาสบายนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้สบายๆนะครับ ซึ่ง บางทีรถขนาดกลางเนี่ยเวลาที่ผู้หญิงตัวเล็กๆขับเนี่ยบางรุ่นถ้าพวงมาลัยหนักนะครับ เวลาที่จะขับจอดเข้าทรงเข้าซองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้รู้สึก เป็นภาระกับคนที่ตัวเล็กนะครับ แต่เจ้า Sylphy เนี่ยพวงมาลัยเบานี่คือข้อดีนะครับ ส่วนเรื่องของการทรงตัวนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในรถขนาดกลาง อย่างเจ้าคันนี้ที่มารีวิวจะเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ เรื่องของการทรงตัวผมว่าทำได้ดี อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของฐานล้อที่ค่อนข้างกว้าง เราจะลอง ปล่อยดู แบบนี้ นะครับไม่ได้จับนะครับ ก็ยังถือว่าการทรงตัวค่อนข้างโอเคนะครับในความเร็วระดับ100เนี่ยก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเบาหรือวูบวาบเกินไปนะครับการทรงตัวก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง นะครับ ส่วนของการขับขี่ทัศนวิสัยเนี่ยผมก็มองว่ากระจกบานหน้าก็ใหญ่ดีนะครับแล้วก็กระจกบานข้างเนี่ยก็ถือว่า ความใหญ่โตใช้ได้นะ คือเวลาขับแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับมองได้ค่อนข้างรอบตัวแล้วก็มองได้เคลียร์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับรู้เรื่องของภายในออปชั่นต่างๆมากมายทดลองขับกันแล้วอยากจะดูโฉมหน้าเขาจริงๆบ้างแล้วหรือยังว่าภายนอกมันสวยแค่ไหนปะเดี๋ยวผมพาไป Nissan Sylfy คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,800 cc นะครับออปชั่นเป็นรุ่น V ไฟหน้าก็จะเป็นลักษณะของฮาโลเจนนะครับแล้วก็มีไฟ LED ที่ขอบด้านใต้ก็เพิ่มความหรูหราครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยด้านข้างก็ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับก็ตามสไตล์ของรถหรูของมันต้องมีนะครับแล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัวนี้เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานของนิสสันเลยนะครับแต่ตัวครอบเนี่ยที่กันรอยตรงเนี้ยจะเป็นของตกแต่งเพิ่มแต่ตัวนี้เป็นโครเมียมแท้ไม่ใช่โครเมียมที่เอามาแปะเพิ่มนะครับกุญแจจะเป็นระบบ keyless นะครับเข้าออกรถเนี่ยสามารถที่จะกดปุ่มนี้ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกได้เลยนะครับในส่วนของมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยดีไซน์ออกแนวหรูหรานะครับออกแนว VIP ก็จะเป็นเม็ด LED เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยก็จะเป็นเลนส์ใส See-Through Lens มีไฟทับทิมที่กันชนด้วยนะครับเผื่อว่าไฟดวงใดดวงหนึ่งขาดไปนะครับคันหลังส่องมาก็ยังเห็นไฟทับทิมอยู่เพราะเวลาที่เราวิ่งกลางคืนนะครับบางทีถ้าไฟดวงใดดวงหนึ่งขาดไปด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยนะครับทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้คนเห็นว่าโอเคมีสองข้างแสดงว่าเป็นรถแน่ๆนะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ย ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมตัดขอบนะครับพูดง่ายๆว่าดีไซน์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความหรูหรานะครับไม่ได้ออกสไตล์เรื่องของการสปอร์ตมากนักนะครับ แต่คันนี้จะพิเศษมาอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีสปอยเลอร์สเกิร์ตแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะดู หรูหราแบบ VIP อ่ะก็ไม่สปอร์ตนะ แต่ดูดีแบบมีตังค์เนาะ อย่างระบบ keyless รุ่นนี้ก็จะทำงานง่ายๆครับ คือ อย่างถ้ากุญแจอยู่ในรัศมีอย่างผมวางไว้ตรงนี้นะครับสมมติถ้าเราล็อกรถอย่างเงี้ย นี่เราตั้งกระจกมองข้างเป็นออโต้ไว้ ล็อกรถมันก็จะพับเอง ซึ่งเราเปิดมันก็จะเปิดไม่ออกใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างพับอยู่ กุญแจอยู่บนนี้อยู่ในรัศมีนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ ทางที่กุญแจอยู่บนนี้มันก็จะ เปิดได้นะครับ แต่กระจกมองข้างจะพับเองอัตโนมัติต่อเมื่ออะไรรู้ไหมครับ ต่อเมื่ออะไรรู้ไหม ต่อเมื่อเรา สตาร์ทรถ ผมจะสตาร์ทแล้วนะ เมื่อสตาร์ท เห็นไหมครับ เมื่อสตาร์ทปุ๊บกระจกมองข้างจะพับออกอัตโนมัตินะครับ เท่ากับว่าเวลาเราปลดล็อกรถ กระจกมองข้างจะไม่พับออก เขาต้องมั่นใจจริงๆว่าเราจะขับแล้ว โดยการกดสตาร์ทเขาถึงจะพับออกให้ ฉะนั้นบางคนไม่เข้าใจอาจจะคิดว่ามันมีปัญหา มันไม่ได้มีปัญหานะ มันจะกางออกต่อเมื่อเราสตาร์ทโอเคไหม ไม่งั้นเวลาเราจะหยิบของเฉยๆ มันก็จะกางเข้ากางออก มันก็จะเกิดการสึกหรอนะครับ เขาก็ดีไซน์ค่อนข้างใส่ใจตรงที่ว่าถ้าเราจะขับเขาถึงจะกางให้ อันนี้ถือว่าเคลียร์ ในส่วนของการดีไซน์ภายในครับ ผมว่าเรื่องของมิติการนั่งภายในก็กว้างขวางดีนะครับ แล้วก็คอนโซลที่เราดูออปชันกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ คอนโซลก็จะให้รายละเอียดมาค่อนข้างที่จะ ครบในส่วนของคนขับใช้งานได้แทบทุกสิ่งอย่างนะครับ ทั้งพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังด้วย เนื่องจากเป็นรุ่น 1.8V นะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ จากโรงงานก็จะเป็นเบาะเจาะรูแบบนี้แหละช่วยระบายความร้อนได้ เพราะบางทีเบาะหนังเนี่ยจะอมความร้อนนะครับ การที่เจาะรูเนี่ยบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนี่ยมันจะช่วยไม่ให้ ตัวฟองน้ำหรือตัวเนื้อของหนังเนี่ยมันอมความร้อนมากจนเกินไปนะครับ หัวเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบนี้นะครับ เป็นยางธรรมดา แล้วก็ตรงนี้มีปุ่ม overdrive ให้ด้วยนะครับ คอนโซลกลางตัดด้วยลายไม้ก็ดูหรูหราดีนะครับ ที่วางแก้วตรงกลางก็มีฝาปิด เปิดได้นะครับ ก็ถือว่า ดีไซน์มาให้รายละเอียดพอสมควรนะครับ ส่วนมือเปิดต่างๆนะครับ แผงประตูก็ตัดด้วยซาตินโครเมียม แล้วก็ลายไม้เป็นหลักนะครับ วัสดุคอนโซลหน้าจะเป็นลักษณะของนวมนิ่มๆนะครับ ผมถือว่าให้ความใส่ใจในเรื่องของวัสดุที่ใช้ รถบางรุ่นไอ้พวกนี้ยังเป็นพลาสติกอยู่เลยนะ ทั้งที่ว่าเป็นรถขนาดกลางนะครับ แต่อันนี้เป็นนวมบุฟองน้ำนะครับ นิ่มๆหยุ่นๆได้นะครับ ถือว่าให้ความนุ่มนวลนะครับ กับ ความรู้สึกของคนขับ นะครับ ก็ถือว่าโอเค ในส่วนตอนหลังนะครับ ก็ให้ความกว้างขวางของผู้โดยสารได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็วัสดุก็เหมือนกับตอนหน้าก็คือเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ทั้ง ประตูซ้ายนะครับ แล้วก็ประตูขวานะครับ อยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับ ไม่เกะกะ สามารถที่จะ ดึงพับแขนลงมาแล้ววางแก้วได้อีก 2 จุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มีความสะดวกอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะ พับตัวนี้ลงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหยิบของที่มันอยู่ใน ฝากระโปรงท้ายได้นะครับ คือตรงนี้มันจะทะลุไปที่ฝาท้ายได้ เผื่อถ้าเราอยากจะหยิบอะไรเราก็ไม่ต้องลงจากรถไปเปิดมันนะ สามารถที่จะเปิดฝาตัวนี้ มาได้นะครับ อันนี้ก็ปิดหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ปิดอีกชั้นหนึ่งโดยการที่เอาที่พักแขนขึ้น แค่นี้ก็นั่งได้5แล้วก็มีความสะดวกสบายพอสมควรนะครับ อีกสิ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยคือในเรื่องของแอร์ตอนหลังนะ ซึ่ง น้อยคันมากนะครับสำหรับรถเก๋งที่จะให้แอร์ตอนหลังมาด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วรถเก๋งทั่วๆไปจะใช้แอร์จากผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็คือเจ้า4ช่องด้านหน้านั่นแหละ แต่สำหรับเจ้า Nissan Sylfy คันนี้ใส่ใจรายละเอียดครับ มีแอร์แยกให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วย ฉะนั้นด้านหลังไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะร้อนเพราะมันไม่ร้อนเด็ดขาดเลยแอร์มีให้ ตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่า ตัวเนี้ยเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับก็จะเติมได้จนถึง E20 นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือฝากระโปรงท้ายนะครับ เหมาะกับแม่บ้านที่ชอบช้อปปิ้งมากๆนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มค้างไว้ นะครับแล้วฝาเด้งเองแบบนี้ ผมถือว่าเป็นความอเนกประสงค์ ที่ดีนะครับสำหรับคนใช้งานรถระดับนี้จำเป็นต้องมี ถ้าเราดูจากด้านท้ายเราจะเห็นช่องที่เราสามารถหยิบของได้ที่เมื่อสักครู่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ที่เก็บของภายในห้องด้านท้ายเนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีความลึกมากๆเลยนะครับ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันใหญ่มากนะครับ คนที่ชอบจุชอบเล่นกอล์ฟปั่นจักรยานก็จัดได้เลย ผมว่าใส่ได้สบายๆ แน่นอนครับ มันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียสำหรับรถรุ่นนี้ที่ใครๆหลายคนชอบบ่นกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือมันไม่ตลาด เหมือนกับว่าถ้าคุณจะซื้อรถประมาณเครื่อง 1,600 1,800 2,000 เนี่ย รถยี่ห้อตลาดก็มีให้คุณเลือกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Toyota นะครับ หรือ Honda นะครับ Altis Civic หรือจะเป็น Mazda 3 อะไรพวกนี้ ซึ่ง 3 ยี่ห้อที่ผมกล่าวมาเนี่ย คนจะนิยมมากกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ Nissan Sylfy เนี่ย ซึ่งเป็นรถในขนาดเดียวกันเนี่ย คนอาจจะนิยมน้อยกว่านะครับ แต่ในข้อดีมันก็มีข้อเสียแล้วในข้อเสียมันก็มีข้อดีจริงไหม ถ้าเป็นรถตามที่ผมกล่าวมายี่ห้อตลาด 3 ยี่ห้อนี้นะครับ ราคาเนี่ยจะแพงกว่าเจ้า Nissan Sylfy เนี่ยที่ขายอยู่เนี่ยในปีเดียวกันน่ะอย่างน้อยที่สุดเลยนะครับ ก็ต้องประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทเนี่ย อันนี้วัดในเรื่องของออปชั่นในระดับเดียวกันสภาพพอๆกันนะครับ ราคาก็จะแพงกว่ากันประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้อ Honda ที่คนนิยมกันมากๆเนี่ยบางครั้งนะครับ ก็แพงกว่าถึง 200,000 บาทก็มีเหมือนกันนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่คนบางกลุ่มอาจจะไม่ชอบเจ้ารถ Nissan Sylfy เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเกียร์ลักษณะ CVT นะครับ CVT ก็คือเกียร์ที่ใช้สายพานเนี่ยในการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ได้เป็นเฟืองเกียร์เหล็กเหมือนแต่รถสมัยก่อนนะครับ ฉะนั้นรถขนาดเนี้ยบางคนเท้าหนักนะครับ เครื่อง 1,800 ซีซีเนี่ยบางคนกดแล้ว เจ้าตัว Nissan Sylfy มันก็จะเปลี่ยนเกียร์ตามรอบของมันอาจจะไม่ทันใจนะครับ แล้วก็ถ้าคนที่ตีนหนักมากๆเนี่ยมันจะทำให้เกียร์เนี่ยมันสึกหรอหรือชำรุดไวมากกว่าเวลาอันควรนะครับ ซึ่งถ้า ตัวเรานะครับเป็นคนที่ขับรถไวนะครับ แล้วเราต้องการเหยียบตะบี้ตะบันเนี่ย Sylphy เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นักนะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งหรือความทนต่อเท้าที่หนักของเรา เพราะเราเป็นคนขับรถเร็วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเป็นคนขับรถปกติทั่วไปขับตามรอบให้มันเปลี่ยนตามรอบของมันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหา ก็ต้องถามใจเราดูว่าเราเป็นคนขับรถซิ่งมากไหม ถ้าขับรถซิ่งมากนะครับ Sylphy อาจจะออกลักษณะนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้กระโชกโฮกฮากหรือตอบสนองต่อ ความเร็ว แบบทันใจของเราได้มากนักนะครับ อีกอย่างหนึ่งคนกังวลกันมากในเรื่องของเกียร์ CVT นะครับว่ามันมีปัญหาไหม แต่ผมต้องเรียนตามตรงแบบนี้ครับ ไปลอง search ดูใน Google ก็ได้ รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ในตลาดตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นใช้เกียร์ CVT กันเกือบจะหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Altis ตัวใหม่นะครับ หรือว่า Camry หรือว่า Nissan Teana หรือรถหรูเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ CVT กันเยอะแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันให้ความนุ่มนวลมากกว่านะครับ แต่ต้องเรียนตามตรงว่าการที่คุณจะใช้เกียร์ CVT เนี่ยข้อแนะนำของผมก็คือ อย่าลากน้ำมันเกียร์นะครับ หมายความว่าความทนทานของเกียร์ที่เป็นสายพานเนี่ยอาจจะสู้ความทนทานของเกียร์ที่เป็นเฟืองเกียร์ไม่ได้นะครับ แต่ต้องตีโจทย์อย่างนี้ว่าทำไมรถสมัยใหม่เขาเปลี่ยนเป็นเกียร์ CVT กันหมดแล้ว เพราะมันให้ความนุ่มนวลแล้วก็ต่อเนื่องในการขับขี่มากกว่า ก็ต้องกลับไปคิดนะว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยก็คือให้ speed limit แค่ 90 เนี่ย เราจะเอาแรงไปไหนถูกไหมฉะนั้นเวลาที่เราขับขี่เนี่ย ผมว่าความนุ่มนวล ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ที่เราควรไปคำนึงถึงมันนะครับ ข้อแนะนำสำหรับผมเองเนี่ย ถ้าคุณจะใช้เกียร์ CVT ให้ทนทานนะครับ ก็คือ 1. ปรับพฤติกรรมการขับขี่เข้ากับมันสักนิดนึงนะครับ อย่าไปเหยียบตะบี้ตะบันจะเร่งจะเร่งจะเร่งอย่างเดียวนะครับ อย่างนั้นก็ไม่ควรนะครับ อันที่2นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยๆ หรือเปลี่ยนตามรอบก็ได้ แต่อย่าลากระยะ สมมติว่าเขาให้เปลี่ยนทุก 30,000 กิโลเนี่ย คุณอาจจะ 20,000 กิโลเปลี่ยนที ถ้าผู้ผลิตบอกว่า 40,000 กิโลเนี่ย คุณอาจจะ 30,000 ก็เปลี่ยนที ฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะ หรือก่อนระยะนิดหน่อยสำหรับน้ำมันเกียร์ มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ก็มีบางคนใช้ไปเลขไมล์ 300,000 400,000 แล้วก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อให้ของมันจะดีมันจะทนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ดูแลไม่รักษาไม่ใส่ใจยังไงมันก็พังครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลขึ้นอยู่กับเราดูแลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมว่าน่าจะได้สาระอะไรกันมากมายทีเดียวสำหรับเจ้า Nissan Sylfy คันนี้ ลองดูนะครับว่าข้อดีสำหรับบางคนอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับเราก็ได้ หรือข้อเสียที่คนบางคนเขาบ่นกันเยอะ มันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับเราก็ได้ สิ่งที่เราไม่รู้ก็จงรู้ซะแล้วกลับมาคิดนะครับว่า มันดีหรือมันเสียสำหรับเรา สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้ด้วยตัวเอง คุณต้องคิดด้วยตัวเอง แล้วอย่าลืมไปทดลองขับ ไปสืบประวัติรถ ไปดูเล่มทะเบียนรถ ไปประเมินว่าซื้อรถมือสองไปหนึ่งคันแล้วจะต้องซ่อมจะต้องทำอะไรบ้าง ผมฝากไว้นะครับ จะซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับ หาความรู้เยอะๆ แล้วคุณจะได้ประโยชน์จากมัน หวังว่าทุกคนคงได้รถมือสองที่ดี แล้วถ้า Sylphy คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มันดีสำหรับตัวคุณจริงๆ ลองทักทายกันมาครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยรถมือสองยูสมายคาร์นะครับ ยังไงก็ตามถ้าชอบใจผลงานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้สักอย่าง หรือจะติก็ได้ หรือจะชมก็ได้นะครับ เรายินดีน้อมรับทุกความคิดเห็น ขอให้ทุกคนได้ใช้รถที่ดีนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม เอ็มยูสมายคาร์สวัสดีครับ